ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ และชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ 259 ซอนโยอุนซึ่งเคยอยู่อันดับท้ายสุดของการชิงตำแหน่งรัชทายาท ตอนนี้เขาได้กลายเป็นประมุขเทพเทวบุตรมาร คนที่เขานึกถึงคนแรกคือแม่ของเขา เขาอยากให้แม่ของเขาได้เห็นว่าเขาเดินมาไกลขนาดไหนแล้ว แต่นายหญิงก็ไม่อยู่แล้ว ข้าจะทำให้นิกายเทพเทวบุตรมารไม่ต้องมาเจอโศกนาฏกรรมแบบนี้อีก เขาได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว และเมื่อยออุนขึ้นไปบนเวที ผู้อาวุโสผู้นำกลุ่มและเหล่านักรบทั้งหมดก็แบ่งกันเป็นสองฝั่งหน้าเวที ยออุนก็เริ่มก้าวขึ้นบนเวที เมื่อยออุนลุกขึ้น ก็มีสายตาจับจ้องเขาทุกที่จากลานด้านล่างและด้านนอกพิธี ยออุนไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาร่วมยินดีกับเขามากขนาดนี้ โอ้โห นั่นไงท่านประมุขนิกายคนใหม่ของเรา โอ้ ท่านเทวบุตรมารขึ้นเวทีแล้ว โอ้ เมื่อซอนโยอุนลุกขึ้นบนเวทีเหล่าสาวกต่างโห่ร้องด้วยความยินดี เพราะข่าวที่ว่าโยอุนคือท่านเทวบุตรมารคนใหม่เพิ่งจะเผยแพร่ไปได้ไม่นานทำให้ทุกคนต่างอยากเห็น ในที่สุดเราก็มีประมุขนิกาย ท่านผู้พิทักษ์ประกาศสิทธิ์มารฟ้า สิ่งนี้คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน ผู้พิทักษ์ใหญ่ก็ปลื้มปิติเช่นกัน เขาไม่อาจหยุดยิ้มภายใต้หน้ากากได้เลย มาลาคิมได้เดินไปทางข้างหน้ายออุน และกล่าวตะโกนด้วยการชูป้ายประกาศสิทธิ์มารฟ้า ซอนยออุน ตอนนี้ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นประมุขนิกายเทพเทวบุตรมารคนที่ 24 จงคุกเข่าต่อหน้าประกาศสิทธิ์มารฟ้า ซอนยออุน บุตรแห่งนิกายเทพเทวบุตรมารน้อมรับประกาศสิทธิ์มารฟ้า ยออุนคุกเข่าลงข้างหนึ่งและคำนับประกาศสิทธิ์มารฟ้า จากนั้นมาลาคิมก็สั่งให้ฮูบองจุดคบเพลิง นำคบเพลิงมาให้ท่าน ขอรับ จากนั้นฮูบองก็นำคบเพลิงมาส่งให้ถึงมือยออุน มือของฮูบองนั้นสั่นมาก เขาไม่อาจสงบใจที่จะเห็นภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ได้ ฮูบอง ยออุนยิ้ม เพราะฮูบองคือคนที่รับใช้คนแรกของเขา และเป็นคนที่ผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน ยออุนก็วางมือไว้บนไหล่ฮูบอง และส่งปานทำให้ฮูบองใจสงบมากขึ้น จากนั้นฮูบองก็น้ำตาไหลและพูดนายท่านของข้า ข้ายินดีด้วย ข้าจะไม่มีวันลืมช่วงเวลานี้ ข้าก็เช่นกัน จากนั้นยออุนก็หยิบคบเพลิงขึ้นมาและเดินไปที่คบเพลิงขนาดใหญ่ และจุดไฟคบเพลิงที่ไม่สว่างไสวมาตลอด 20 ปี ตอนนี้ลุกโชนโหมกระหน่ำและไฟที่สว่างออกมาคือสีน้ำเงินแทนที่จะเป็นสีแดง ยออุนเอาแขนทั้งสองข้างแนบหน้าอก คุกเข่าทั้งสองข้างและตะโกนออกมา มันคือถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ของจารึกของนิกายเทพเทวบุตรมารข้าจะเผาร่างกายนี้ถวายแด่เพลิงเทวะ และมีชีวิตเพื่อนิกาย ข้าจะให้เพลิงเทวะแผดเผาทั้งความสุขและความเศร้าให้กลายเป็นอดีตไปกับผงธุลี ขณะที่ยออุนกล่าวถ้อยคำบรรดาสาวกนิกายก็กำมือทั้งสองข้างยกขึ้นมาที่อกและกล่าวตาม ข้าจะแผดเผาร่างกายนี้ถวายแด่เพลิงเทวะและมีชีวิตเพื่อนิกาย ข้าจะให้เพลิงเทวะแผดเผาทั้งความสุขและความเศร้าให้กลายเป็นอดีตไปกับผงธุลี ด้วยการท่องถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นการกล่าวฟังดูเงียบสงัดแต่ก็หนักหน่วง เมื่อเสร็จสิ้นแล้วมาลาคิมก็ตะโกนต่อ ตามประกาศสิทธิ์มารฟ้า ข้าขอมอบมงกุฎของประมุขนิกายให้กับรัชทายาทและท่านเทวบุตรมารคนใหม่ซอนยออุน ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึง เมื่อยออุนสวมมงกุฎก็จะขึ้นเป็นประมุขนิกายเทพเทวบุตรมาทันที ยออุนก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งก้มศีรษะเพื่อจะเตรียมรับมงกุฎแต่เขารอสักพักก็รู้สึกว่ามันนานผิดปกติสักพักยออุนก็รู้สึกว่ามีอีกคนเดินขึ้นมาบนเวที เอ๊ะ ยออุนสัมผัสว่าคนคนนั้นที่เดินขึ้นมาบนเวทีไม่มีพลังปราณอะไรเลย จากนั้นเขาก็เดินไปที่ยออุนและวางบางสิ่งไว้บนศีรษะยออุน มันคือมงกุฎ ยออุนลืมตาขึ้นและเงยหน้ามอง องค์ชาย ไม่สิ ท่านประมุขข้ายินดีด้วยนะ ใช่แล้ว เขาคือองครักษ์จางที่ก้มมามองยออุนทั้งน้ำตา เขายิ้มให้เห็นฟันที่ปลูกใส่ใหม่ด้วยเทคโนโลยีรากฟันเทียมที่ยออุนร่วมมือกับท่านหมอแบ็กกับซูนอง ข้ามั่นใจว่านายหญิงฮวาต้องดีใจมากแน่ๆ ยออุนไม่คิดว่าจะได้พบองครักษ์จางที่นี่ น้ำตาของซอนยออุนก็ไหลรินบนแก้ม สิ่งนี้คือของขวัญที่เหล่าพรรคพวกของยออุนจัดเตรียมเอาไว้ ยออุนปลาบปลื้มมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ยออุนรู้สึกว่าเขามีความสุขที่สุดในชีวิตของเขา จากนั้นยออุนก็ลุกขึ้นในขณะที่สวมมงกุฎ จากนั้นโลหะที่ข้อมือยออุนก็กระจายตัวกัน จากนั้นก็รวมตัวกันใหม่เป็นกระบี่ โอ้ นั่นมันกระบี่มารฟ้า เหล่าสาวกตะโกนก้องด้วยความน่ายำเกรง ยออุนคว้ากระบี่ที่ลอยอยู่กลางอากาศ และพุ่งตัวขึ้นไปบนอากาศ เหล่าสาวกต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ โอ้ นิกายเทพเทวบุตรมารจงเจริญ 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 นี่คือจุดเริ่มต้นของประมุขนิกายคนที่ 24 และเป็นท่านเทวบุตรมารรุ่นที่ 2 ภายหลังมีการจารึกโดยนักประวัติศาสตร์ของพรรคธรรมะว่า เป็นวันที่มารเทวะได้ถือกำเนิดจากนิกายเทพเทวบุตรมาร จบภาคแล้วครับผม แล้วเจอกันภาคต่อไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ